สวัสดีครับ สวัสดีฮะ นะฮะวันนี้ Onisuka Tiger Collector นะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงงาน ปลอมนะครับ ไม่ว่าเราจะเรียกนะครับ งานปลอมในเกรดไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ให้ท่านระลึกเอาไว้เสมอว่า ปลอมนะครับก็คือปลอมนะครับ วันนี้ผมมีงานปลอมน่าจะเป็นในระดับ ที่ดีที่สุดนะครับ ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นี่ฮะ นะครับ เป็นงานเขาเรียกว่า replica นะครับ บางคนก็เรียกว่า จี พี เค God P อ่า God พี เค นะครับ งานระดับ อ่า โหดที่สุดนะครับ ถือว่าเหมือน นะฮะแทบจะ แทบจะเหมือนทุกอย่างเลยนะครับ แต่วันนี้ผมมีมาให้ท่านได้ชมงานปลอมสองคู่นะครับ สียอดนิยมด้วยนะฮะ สีชาเขียวนะครับ beige นะครับ deep green แล้วก็เป็นสี อ่าเขาเรียกว่าสีบุรินนะครับ สี beige แล้วก็ Indian ink นะฮะนะครับ เขียนข้างกล่องไว้เลยนะ งานที่ผมได้มาไม่มีกล่องนะครับ เป็นงานปลอมที่ปนมาใน โกดังหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์ตู้มือสองอะไรกันนะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ รีวิวกันแบบไม่มีสคริปต์นะครับ รีวิวกันแบบไม่มี dialogue นะครับนะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับ ก็ข้างๆบ้านแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบสงบเหมาะแก่การ นะครับ เหมาะแก่การมาบันทึกวิดีโอนะครับ เอาละนะครับ พูดถึงงานปลอมงานปลอมมีกี่เกรดนะครับ คงไม่ต้องสาธยายกันมากนะครับ วันนี้หยิบงานปลอมในระดับ เสมือนจริงนะครับ หรือเทียบแท้มาให้ท่านได้ดูเลยนะครับ อย่างที่ท่านทราบนะครับ Onisuka Tiger มาตรฐานพื้นฐานกันรุ่นเม็กซิโก หกสิบหกเนี่ยนะฮะเม็กซิโก หกสิบหก นี้นะครับ ก็คือ รุ่นยอดนิยมตลอดกาลนะครับ หรือว่าเป็น mass production ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าพูดถึง Onisuka Tiger ก็เม็กซิโกมาก่อนแหละอันดับแรกนะครับ เรายังไม่พูดถึงรุ่นอื่น หรือยังไม่พูดถึง รูปแบบอื่นนะครับ ที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นเม็กซิโก หกสิบหก งานปลอมที่ผมเอามาให้ท่านดูสองคู่นี้ คืองานเกรดระดับ ท็อปสุดนะครับ เพราะว่าจากการที่เคยสัมผัสมานะครับ เป็นของมือสองก็ดี เป็นงานช็อปก็ดี หรือว่าเป็นงาน ปลอมระดับต่างๆ ที่เคยผ่านมือมาก็ดีนะครับ ผมมักจะพลาด กับงานปลอมเกรดนี้ นะครับ มักจะพลาดกับงานปลอมเกรดนี้นะครับ เพราะหนึ่งมันเป็นสีและรุ่นยอดนิยม สองมันเป็นไซส์ที่สามารถทำราคาได้ ก็มักจะเผลอไผลแล้วก็ หยิบนะครับ ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่งานสองคู่นี้ ผมซื้อมานะครับ ในราคาที่ ถูกเลยนะครับ ในราคาที่ขอเขาเลยนะครับ ขอขอเข้ามาบอกจะเอามารีวิวนะครับนะครับ เจ้าของโกดังซึ่งสนิทกันก็ยินยอมให้ซื้อมานะครับ แต่ห้ามไปเอ่ยชื่อเอ่ยเสียงว่านะครับ ของเขามีงานปลอมแบบนี้ปนมาในโกดังเขานะครับ จะทำความขาดความทำให้โกดังเขาขาดความน่าเชื่อถือ เอาละจุดแรกก่อนที่เราจะมาดูงานปลอม เรามาดูงานแท้ก่อนนะครับ เป็นรองเท้าส่วนตัวที่ใช้เองนะครับ เป็นงานแท้ก่อนเม็กซิโกเหมือนกันนะทั้งสามตัวทั้งแท้หนึ่งตัวทั้งปลอมสองตัวนี้นะฮะเป็นรุ่นที่ไม่ได้ผลิตในญี่ปุ่น หรือว่า Made in Japan นะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตในจีนเวียดนามนะครับ อินโดนีเซียนะครับนะครับ ไม่ใช่รุ่น Made in Japan ให้ท่านทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ Made in Japan หรือ Nippon Made นะครับ จะผลิตเฉพาะญี่ปุ่นนะครับ อันนั้นราคาสูงนะครับ ตัวนี้นะครับในช็อปนะครับในช็อปเป็นหนัง oil อิตาลีนะครับ จะขายอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้จะขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย นะครับนะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนังด้านข้างเป็น synthetic leather synthetic ก็จะแปลว่าหนังสังเคราะห์ แต่ upper หรือว่าหนังที่เป็น body ก็คือหนังแท้นะครับ เป็นหนังวัวนะครับ ให้ท่านเข้าใจแบบนี้ ตัวนี้เป็นหนังวัวแต่ทำการย้อมพิเศษ เรียกว่าการย้อมแบบ oil อิตาลีเป็นหนัง oil อิตาลีนะครับ วิธีการย้อมทำให้หนังดูมี texture ดูมีความฉ่ำความเงาความหนานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการย้อมแบบธรรมดานะครับ ให้ท่านเข้าใจแบบนี้ อันดับแรกเราดูรองเท้า Onitsuka ดูยังไงฮะนะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ปี สิบเก้า เวียดนามนะครับ รอยเย็บด้านหน้าก็จะเป็นสองเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ดูที่ป้ายผลิตเป็นปี ยี่สิบเอ็ด เวียดนามเย็บเส้นเดียวแล้วนะครับ หนังออยจะมาพูดถึงเย็บเส้นเดียวเย็บสองเส้นด้วยนะครับเอาให้ดูอีกรุ่นหนึ่งก็แล้วกัน ตัวนี้เป็นเม็กซิโก หกสิบหก slip on slip on ก็คือไม่มีเชือกนะครับ slip on ก็คือสวมได้เลยไม่มีเชือกนะครับ อันดับแรกการดูรุ่นเม็กซิโก หกสิบหก จะดูเหมือนกันหมดนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าไม่ใช่ปี สิบเก้า เวียดนามหนัง oil อิตาลี สิบเก้า เวียดนาม สิบเก้า ที่ผลิตเวียดนามขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นหนัง oil อิตาลี ตอนนี้เย็บเส้นเดียวแล้วนะครับ เย็บป้ายหน้าเส้นเดียว แต่ถ้าต่ำกว่าปี สิบเก้า เวียดนามจะเย็บสองเส้นนะครับ อ่า สมมติตัวนี้นะครับ ต่ำ อ่า ตัวนี้ต่ำกว่า สิบเก้า เวียดนามให้ดูป้ายหน้านะครับ เย็บด้านล่างคู่สองเส้นนะครับ รอยเย็บจะตรงนะครับ แล้วมาดูของปลอมนะครับ หยิบคู่นี้มาให้ดูเลย ของปลอมเย็บสองเส้นครับ ของปลอมก็เย็บสองเส้นเช่นกันนะครับ เย็บป้ายล่างสองเส้นไม่รู้เห็นไหมนะครับ แล้วด้านบนนะครับ ก็จะเย็บเส้นเดียว แต่ความไม่ละเอียดนะครับ ฝีเข็มด้านบนจะเย็บขี่กันอย่างนี้ครับ เย็บเส้นเดียวแต่ แต่จะเป็นอย่างนี้ครับ จะอ่ะองศาองศาฝีเข็มจะเป็นอย่างนี้ จึ๊ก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 อย่างเงี้ย แต่ของแท้จะตรงครับ ฝีเข็มด้านบนนะครับแถวบนที่เย็บเส้นเดียวเนี่ยจะต่อกันอย่างนี้เลยครับต่อต่อต่ออย่างนี้เลยแต่ของปลอมนะครับจะเย็บไม่ต่อนะครับเห็นไหม เย็บไม่ต่อมันจะมันจะอย่างเงี้ย มันจะอย่างเงี้ย จะไม่ตรงนี้นะครับจะเย็บไม่ต่อ อันดับที่สอง นะครับรอยเย็บชิดตัว ยู ด้านหน้านะครับจะไม่สุด นะครับจะจะเย็บไม่ชิดนะครับแต่แถวบนจะเย็บติดตัว ยู เลย นะครับแต่ไม่ไม่เย็บไม่เย็บชิดนะครับไม่เย็บชิด มาดูของปลอมครับ จะเย็บเกือบ เกือบจะไม่ชิดแต่ชิดนะครับชิดบนนะครับแต่สองตัวนี้จะเย็บติดเลย หรือไม่ก็แบบแทบจะแบบติดกันเลยนะครับอันดับสาม พื้น สามแถว นะครับดาวสามแถวล่างจะเล็ก ช่องว่างช่องไฟจะเล็กครับหนึ่งสองสาม นะครับพอช่องที่สี่จะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เห็นไหมเห็นรอยเห็นรอยเห็นรอยสามเหลี่ยมไหม เห็นรอยสามเหลี่ยมที่เป็นกากบาท หนึ่งหกแฉกไหมเนี่ย จะเริ่มใหญ่เป็นสามเหลี่ยมขึ้นสามเหลี่ยมคือสามแถวแรกเนี่ย สามแถวแรกของแท้นะฮะจะเล็ก แล้วจะเป็นรอยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ของปลอมเกรดก๊อตเหมือนกันเลยฮะ แทบจะแยกไม่ออกเลย เป็นของปลอมที่ผ่านการใช้งานมาแล้วด้วยนะครับตัวนี้ แทบจะแยกไม่ออกเลยเกรดก๊อตนะครับ นะครับ กากบาท หลังนะครับ กากบาทหลัง ไขว้ ของแท้ไขว้ไปคนละทางเป็นตัว วี อย่างนี้ เฉียงทางนี้เฉียงทางนี้ตัวที่ทับตัวที่ทับนอกสุดจะเฉียงเป็นตัว วี อย่างนี้ของปลอมก็เหมือนกันครับ ของปลอมก็ไขว้ถูกทางครับ ไขว้ถูกทางเหมือนกันครับ โอ้โหแล้วคันนี้ยากเลยครับหนึ่ง หนังของปลอม นะครับตัวเม็กซิโกหนังของปลอมจะไม่ใช่หนังแท้ครับ จะเป็น พี วี ซี หรือเป็น พี ยู อะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ไม่ใช่หนังแท้แน่ๆฮะ หนังบอลแต่มีความละม้ายคล้ายคลึงกับหนังวัวของแท้มากนะครับสองนะครับ ต้องดูป้ายแล้วล่ะ นะครับ ป้ายที่เป็น คิว อาร์ code แถวล่างสุด แถวล่างสุดป้าย คิว อาร์ code แถวล่างสุดเลยนะครับตัวเลขเยอะๆตัวภาษาอังกฤษเรียงๆเนี่ย ของปลอมจะเหมือนกันทุกตัวเลยครับซ้ายและขวา ตอนนี้ผมเห็นของปลอมที่คนละตัวแล้วนะครับ แต่ก็ยังดูได้จากจุดอื่น สองตัวนี้ จะเหมือนกันครับ คิว อาร์ code จะเหมือนกันเลขตัวล่างสุดจะเหมือนกันหมดนะครับ นี่คือของปลอมนะครับ คู่นี้ก็รีเหมือนกันนะครับรีวิวยังไงก็เหมือนกันครับเย็บเหมือนกันเย็บสองเส้นเหมือนกัน นะครับ พื้นมีดาวเล็กไล่ไปหาใหญ่เหมือนกัน กากบาทหลังถูกเหมือนกันแต่หนังไม่ใช่นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับเห็นไหมว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะครับของแท้ป้ายนะครับ เลขแถวล่าง เลขแถวล่างสุดคนละตัวนะครับของแท้ เลขแถวล่างสุดติดกับ คิว อาร์ code เนี่ยเลขตัวเลขเยอะๆๆล่างสุดล่างสุดนะครับ คนละตัวกับ ทั้งสองข้างเลยจะเป็นคนละตัวกันครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือของแท้ นอกนั้นก็อย่างที่บอกครับจุดเหมือน จุดตายจุดทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วมาดูป้ายเย็บ ปีสิบเก้าเวียดนามจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับหนังออยอิตาลีจะเย็บเส้นเดียว เห็นไหมป้ายจะเย็บเส้นเดียวหนังออยอิตาลีเย็บเส้นเดียวครับ แถวล่างสุดแถวบนสุดแต่ความละเอียดฝีเข็มสุดเลยนะครับแล้วลายด้านข้างจะละเอียดกว่านะครับ ลายเย็บเย็บด้านข้างจะละเอียดกว่าตัว ตัวที่เป็นสองแถวนะครับคือปราณีตกว่านะครับเปลี่ยนแค่เปลี่ยนแค่ process การผลิตที่เย็บป้าย ที่เย็บป้ายนะครับเป็นเส้นเดียวก็คือสิบเก้า ผลิตเวียดนามมาจนถึง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับไอตัวเนี้ยยังเป็นป้ายเก่าอยู่นะครับตัวนี้ยังเป็นป้ายเก่าอยู่ป้ายรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นอีกบรรทัดหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไงซะเลข คิว อาร์ code หรือเลขอ่ารหัสทั้งสองด้านนะครับ ก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้นะครับไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้วันนี้ก็นำมาฝากท่านนะครับหวังว่าจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับกลับไปพิจารณารองเท้าที่ท่านมีอยู่หรือเลือกซื้อเลือกหาไอ้ถ้าซื้อช็อปนะครับถ้าซื้อช็อปออกใหม่จากช็อปอันนี้ไม่ต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับอันนั้นมันเรียบร้อยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับในงานมือสองนะครับในงานมือสองราคาก็จะต่ำลงมา รวมไปถึงสภาพงานก็จะต่ำมา อันนี้เป็นหลักการพิจารณาง่ายๆในกรณีที่อย่าไปฝากความหวังไว้กับคนขายมากนะครับฝากความหวังกับความรู้สึกไว้กับตัวเองนะครับท่านพิจารณาด้วยตัวเองได้นะครับตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองได้นะครับท่านก็จะมีความสุขในการเลือกใช้ของมือสองแล้วก็มีความภาคภูมิใจในการที่จะใช้นะครับสินค้ามือสองโดยการที่ตัวเองเป็นคนพิจารณาแล้วก็เป็นคนตัดสินใจในการเลือกนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ของท่านนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แล้วนะครับก็สวัสดีตรุษจีนด้วยนะครับวันนี้วันเที่ยวนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวกันด้วยความสุขนะครับแล้วเจอกับสาระดีๆแล้วก็คลิปที่น่าสนใจได้จาก Onisuka Tiger Collector นะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันรอบหน้าเมื่อมีสาระความรู้แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากท่านลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ